สรุปว่า จะให้เรียกว่าวังจักรพงษ์หรือว่าให้เรียกว่าบ้านจักรพงษ์ดี คำตอบมีอยู่แล้วในคลิปนี้นะ ฮัลโหลพบกับ Madame PhiPhi อีกแล้ว วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมที่วังจักรพงษ์กันเนาะ ที่นี่เนี่ยเปิดให้เข้าชมแค่ปีละครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็แบ่งเป็นรอบๆ รายละเอียดการจองเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมของที่วังจักรพงษ์เนี่ยอยู่ใน description แล้วนะ เข้าไปติดตามกันดูได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะจัดอีกทีเมื่อไหร่กัน สรุปว่า จะให้เรียกว่าวังจักรพงษ์หรือว่าให้เรียกว่าบ้านจักรพงษ์ดี คำตอบมีอยู่แล้วในคลิปนี้นะ ติดตามกันดูเลยจ้า วันนี้เรานัดรวมตัวกับเพื่อนๆที่หน้าวังจักรพงษ์เลย รอบในการเข้าชมภายในของที่วังจักรพงษ์เนี่ยเราได้เป็นช่วงบ่าย แต่ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมพิเศษก่อนที่จะเข้าไปชมภายในเนาะ โดยจะมีไกด์พาเราไปที่วัดโพกัน ไปกันเลย วัดเชตุพนวิมลมังคลารามวรมหาวิหารหรือว่าวัดโพเนี่ย เป็นวัดประจำของรัชกาลที่1และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางความทรงจำของโลกจากยูเนสโกด้วย เพราะว่าที่นี่เนี่ยได้รวบรวมศาสตร์แขนงต่างๆของภูมิปัญญาของไทยด้วยนะ เพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ ที่สั่งสมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอดีตโบราณ ส่วนเรื่องความสวยงามของสถาปัตยกรรมเนี่ย โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าสวยล้ำค่ามากๆ โดยเฉพาะงานกระเบื้องสี จบวัดโพแล้ว เดี๋ยวเราไปวัดถัดไปกันเลย เป็นวัดราชบพิตรเนาะ เป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลอื่นๆในปัจจุบันเนาะ ไปกราบ ท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่วัดราชบพิตรกัน ไป ดูแล้วเวลายังพอมีเหลือ เดี๋ยวเราเดินกันไปที่สถานที่ต่อไปกันเลยก็แล้วกัน จุดหมายต่อไปก็คือวัดราชบพิตร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราวรมหาวิหาร เป็นวัดประจำของรัชกาลที่ 5 และก็รัชกาลที่ 7 จ้า จะมีพระมหาเจดีย์ทรงระฆังเป็นประธานของวัดอยู่ตรงกลางเลย ล้อมด้วยระเบียงกลมตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์ทั้งองค์ ยอดพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ที่นี่คือวัดราชบพิตรนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และปัจจุบันนี้ท่านประทับอยู่ที่นี่ ที่วัดราชบพิตรเนี่ยยังเป็นที่ตั้งของสุสานหลวงของผู้ที่รักใคร่ใกล้ชิดในรัชกาลที่ 5 ด้วย เพื่อที่จะได้อยู่รวมกันหลังจากที่ล่วงลับไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องกลับไปที่วังจักรพงษ์กันแล้ว ในแพ็กเกจที่ได้มาเนี่ยก็จะรวมอาหารกลางวันคือข้าวซอยชาววังจ้า พอทานเสร็จก็จะมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยก่อนที่จะเดินเข้าไปดูข้างใน ไปเดินดูรอบๆกันปะ คำถามแรกก่อนเลย ที่นี่เนี่ยควรที่จะเรียกว่าวังจักรพงษ์หรือว่าบ้านจักรพงษ์ จำได้ว่าเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์ พระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ท่านได้ทรงบรรยายไว้ในหนังสือเกิดวังปารถไว้อย่างชัดเจนเลยว่าที่นี่เนี่ย เป็นแค่บ้านจักรพงษ์เท่านั้น สรุปว่าที่นี่เนี่ยคือบ้านจักรพงษ์นะจ๊ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเนี่ยคือบ้านท่าเตียน บ้านจักรพงษ์เนี่ยอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เห็นพระปรางของวัดอรุณที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยอย่างชัดแจ๋วเลย รูปแบบสถาปัตยกรรมของที่บ้านจักรพงษ์เนี่ยเป็นแบบอิตาเลียนวิลล่าหลังคาสูง มีมุกที่อาคารกลางเพียงมุกเดียว จุดเด่นคือหอคอยที่สูงตระหง่าน จากบทสัมภาษณ์ของหม่อมราชวงศ์นริศราเนี่ยท่านก็บอกว่ายืนที่ระเบียงบ้านอันนี้เนี่ย ก็จะเห็นวัดพระแก้ว แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา วัดอรุณ วัดกัลยาณมิตรอย่างชัดเจนเลยทีเดียว การเข้ามาชมพื้นที่ส่วนในของบ้านจักรพงษ์เนี่ย เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายรูปใดๆเลย เก็บไว้ได้แค่ความทรงจำอย่างเดียว ภาพถ่ายและภาพวาดที่มีมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นพระรูปของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ แล้วก็ภาพของ หม่อมอลิซาเบธจักรพงษ์ณอยุธยา สิ่งของแล้วก็รูปภาพที่ประดับตามห้องต่างๆของในบ้านเนี่ยล้วนแต่มีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็มีประวัติความเป็นมาทั้งนั้นเลย จบการเดินชมภายในของบ้านจักรพงษ์ เราก็เดินออกกันมาที่ห้องเขียว แล้วก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลย หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์มานั่งรอเราที่ห้องเขียวเพื่อที่จะสนทนาทักทายกันอย่างเป็นกันเองมากๆ ลืมบอกไว้ว่าในแพ็กเกจที่เราได้มาเนี่ยเขามีหนังสือแจกให้ฟรีด้วย เราเลือกเล่มนี้ นี่ ถึงลูกชายคนเล็ก เป็นหนังสือที่รวบรวมเอาจดหมายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เสด็จปู่ของหม่อมราชวงศ์นริศรา และท่านก็เซ็นชื่อในหนังสือให้ด้วย เย้ อิ่มใจ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ การที่ได้มาเยี่ยมชมบ้านจักรพงษ์ ที่มีร่องรอยประวัติศาสตร์ของเจ้านายท่านหนึ่งที่คนไทยรู้จักกันดี มันอิ่มอุ่นมากๆ ข้อมูลที่จะให้ติดตามว่าบ้านจักรพงษ์จะเปิดให้ชมอีกทีเมื่อไหร่ในปีหน้า อยู่ใน description เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน ยับยูไบร อย่าลืมไปอ่านเล่มนี้กันนะ